ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางนะครับมาถึงแล้ว มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นงูอะไรรับแจ้งครับลักษณะสีดำเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันว่าเป็นงูอะไรตามมาครับ กล้องอยู่ นี่เจอแล้วนะ นี่ครับ ลักษณะนะครับเสียงคู่ชัดเจนนะครับ นี่ งูเห่าอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง อันนี้ก็จะเป็นงูเห่านะครับ อ่ะค่อยๆเลื่อนออกเลย ค่อยๆนะช้าๆเสียงคู่นี้ครับชัดเจนครับงูเห่าหน้านะครับ นี่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนงูเห่าเลย ไอ้ตัวนี้ก็เป็นลักษณะดอก งูเห่าไทย งูเห่าไทยเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมตัวนี้มันแปลกๆอ่ะ รีบลอกหน่อย ลอกเขาหน่อย ให้เขาก็ ไม่มีความสนใจโอเค เนี่ย ปกติถ้า เป็นงูเห่าแบบทั่วๆไปอ่ะคือมันต้องมีความยาวอยู่ที่ประมาณนั้นแหละ แต่นี่ตัวนี้ไม่เคยเห็นเนี่ย เห็นไหมใจเย็น สั้นมากสั้นมากสั้นมากสำหรับคุณลุงช่องไม่เคยเห็นมาก่อน นี่ยืดเลยนี่ปุ๊บนี่ เห็นไหมครับไม่ถึงนะครับ สุดยอดสวยสวยมากเนี่ยเดี๋ยวในขั้นตอนนี้นะครับผมก็จะนำเจ้างูตัวนี้นะครับจับแต่ผมจะยังไม่ได้ปล่อยนะครับขอไปศึกษาก่อนว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้อย่างไรและมีความผิดปกติได้อย่างไรนะครับ ขอถามหน่อย อุ้ยใจเย็น ผมไม่เคยเจอเนี่ย
ใช่
ไม่เคยเจอเนี่ย
ไม่เคยเจอเหมือนกันครับ
แปลกมากเลยอะ เดี๋ยวใจเย็นลูกโอ้ย อ่ะ เข้าไหม เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือจับเลยกันแล้วกันครับก็คลิปนี้ครับเตือนน้องๆนิดนึงนะครับอันตรายนะครับห้ามลอกเลียนแบบ โอ้นี่ โอ้ปกตินี่ถ้าเป็นงูเห่าแบบปกติอ่ะมันจะขดแบบว่า เต็มถังเลยถ้าเป็นไซส์นี้ที่ผมจับนะแต่นี่ท่านผู้ชมดูเหลือพื้นที่เพียบเลย วน โอ้ไปโอเคครับหนู โอเคครับเดี๋ยวก็ตัวนี้นะครับผมก็จะยังไม่ปล่อยเลยทีเดียวก็จะนำไปดูก่อนว่ามันเป็นงูที่ผิดทาง เขาเรียกว่าอะไรอะด้าน บริเวณช่วงตัวเกี่ยวกับพิการไหมมีความผิดปกติไหมหรือว่าจะมีความสั้นมาตั้งแต่แบบนี้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตนำเจ้างูตัวนี้นะครับไปเก็บเพื่อไปศึกษาก่อนครับ ไป 600นะครับ
ไม่ไว้เหรอ
ไม่ไหวนี่
<laughs> หยอกหยอก
ไหวไหมโอเค
ค่ะ
ชัดจริง